ตอนแรกอ่ะมันก็จะประมาณ 12 องศา แต่ตอนนี้อ่ะ มันร้อนมากๆ
มากนะครับกว่าจะได้คิวมารอ3ชั่วโมง นะครับ รอ2ชั่วโมง ที่นี่คือที่ไหนครับ
สะพานไม้ค่ะ เขาบอกว่าเมื่อตอนน้ำท่วมมันเคยพังไปแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ไหมแล้วเขาใช้สะพานบวบที่คือแบบติดน้ำเนี่ยใช้ชั่วคราว
ตอนแรกอ่ะมันก็จะประมาณ 12 องศา แต่ตอนนี้อ่ะ มันร้อนมากๆ มากมากเลย
เมื่อคืนน่าจะเลขหลักเดียวได้อยู่มั้ง
ใช่ แต่ตอนเนี้ยร้อนมาก
เมื่อเช้าก็12
ก็จะเจอเด็กสาวชาวมอญนะคะ อยู่แถวๆนี้เขามาขอปะแป้ง ตลอดแล้วแต่จะให้
นี่ก็บรรยากาศ แป้ง
ST, what I represent. NY, hold it down for my peeps in the field. Do or die on the record, let it be.
ก็จะเป็นสคริปต์เลย
นี่
ทุกคนต้อง
นี่ครอบครัวใหญ่นะครับมีพ่อแม่ลูก หลายนอนอยู่หลายคนนะครับ
แกล้งน้องทำไม ใส่ไม่ดี
นี่คือบรรยากาศช่วงประมาณ10 โมงนะครับ ก็ ค่อนข้างร้อนนะ คนก็ไม่ เยอะเหมือนช่วงเช้า ครับ บรรยากาศรอบๆเดี๋ยวเรากำลังจะ move ไปละแต่ฝั่งนี้สวย ลงแล้วเราจะลงไปถ่ายตรงนั้น กันนะครับ นี่เรากำลังเดินไปสะพาน มอญ นี่ครับเรากำลังจะเดินไปถนนคนเดินนะครับ
ป๊าป๊าปะแป้งกี่บาท
นี่ถนน สะพานไม้ เธอจะปากก็ไปเลย
ปะพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยมาปะแล้วก็มา
สะพานไม้ อุตตมมานุสรณ์นะครับ อากาศกำลังเย็นดีเลยครับตอนนี้ นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามา นี่มีเรือนำเที่ยว ก็มีสินค้าพื้นเมือง เป็นพวกเด็ก นี่ครับ ช่องกำลังขยายอยู่ เราจะข้ามไปฝั่งหนึ่งกัน
แล้วว่าจะให้ แล้วจะหนูว่าจะให้น้องทุกคนที่นั่งอยู่โอ้โหไม่ไหว
มีแก๊ง
ถึงไหนอ่ะ
บรรยากาศรอบๆนะครับ ฮะ
รู้สึกว่ามันจะตอนนั้นน้ำท่วมปี54หรือปีไหนวะไม่ใช่ปี54ดิปี54แล้วก็ เหมือนกับว่ามันมีไม้มาด้วยไงกับน้ำอ่ะน้ำมันหลากมามันเลยทำให้สะพานพัง
อ๋อ มันเลยถ้าเกิดน้ำไม่เฉยไม่พัง
เออ
มีของมากระทุ้งเงี้ย คนเยอะ อากาศกำลัง
เขาไปไหนกันมาเนี่ย
นะ
ตอนเช้าที่เรามาจะไม่มี
ตอนที่เรามายังเงียบๆอยู่เลย
พรุ่งนี้เช้าน่าจะเยอะ
จริงเหรอ
เพราะนี่เขาคุยเขาเดินเวลานี้ก็น่าจะอยู่นอนแถวนี้แหละ ไหม
ใช่ใช่ เหนื่อยมากมาก
โอ้
พร้อมเดินจากไป นี่ครับเราก็มาถึงถนนคนเดินสังขละบุรีแล้วครับ นี่ก็ เราต้องเข้าฝั่งไหนก่อน ขวานี่แหละ สวนกันเลย ฮะ
จุ่มไม้ละบาท
เดี๋ยวค่อยออกมากินไป เนี่ยหมูจุ่มไม้ละบาทนะครับเดี๋ยวเราต้องมาสวาปกันสักหน่อย กินไม้เดียวพออย่ากินเยอะ
บาทเดียวแม่ค้าก็ด่าพ่อ
บาทเดียวครับ บาทเดียวจ้า
ไปทางไหนก่อนอ่ะ
ขวาเอาซ้ายซ้ายก่อนนะ เข้านี่เอาเนี่ย ฝั่งนี้ก่อนละกันนะจ๊ะ ของขายก็ เป็นของพื้นบ้านนะครับ มีอีกแล้วครับซูชิมาจากญี่ปุ่น import สินค้าก็จะเป็นพวก ประเภท ช่องกระถิ่น ซื้อเบียร์ให้พี่สักกระป๋องไหม
มันหนาวใช่ป่ะเนี่ย
ใช่
แต่ทำไมเราร้อนจังวะ
ไปกินเบียร์นะ
เออ
เดี๋ยวแวะซื้อเบียร์นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ภายในถนนคนเดินนะครับ คนก็เยอะอยู่ อยากกินอีกเหรอ เดี๋ยวเธอไอ้บะหมี่ นี่ครับ ไอ้โทรศัพท์ไอ้ดัง โทรศัพท์ไอ้ดัง น่าจะเป็นของไอ้อะใช่ปะ พี่บอยไปไหนแล้ว พุ่มพวงมาโผล่สาขาแล้วครับ เฮ้ยแมลงทอด กินแมลงทอดกันดีกว่าครับ เอา30 บาทครับ ไปจ่ายตังค์กันด้วย มีไหม นี่ครับแมลงพื้นบ้านของไทย ดักแด้ดักแด้ เสียงเขาเดิน แพคงเคงคงเคงอะไรก็ไม่รู้
ใช่เลยอ่ะ
แพเหล็กอ๋อแพเหล็ก นี่เป็นรีสอร์ท บุเรงนองรีสอร์ทอะไรสักอย่างให้ชเวดากอง
ชาเวอะไรที่หลัง
เออชเวอะไรสักอย่างเนี่ยผมพูดผิดก็ขออภัย ว่าไปตามเนื้องาน ตรงนี้ครับ ใครก็ไม่รู้มาเดินข้างๆผม เมีย เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหมอกกันก่อน
เดี๋ยวนั่นแล้วก็ต้องใส่เดี๋ยว
นะครับเราจะลงไปดู หมอก หนาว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  นะครับตอนนี้อากาศก็ เฟี้ยวเลย บอกได้คำเดียว หนาว เสื้อ มันหนาวมากเลยเสื้อผ้า อุ่นโอ้ยดูหมอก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 หมอกกันไปดูหมอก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  ดู บรรยากาศ หมอก โอ้ยหนาวเสียงไฟเขากันทั้งวัน เย็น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  นะครับ บรรยากาศสะพานมอญ ฟุ้ง ผิงไฟเขาก่อน กองไฟกันหนาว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  พี่ ผมนี่เดินลงไปได้ไหม ครับ เดินบันไดไม้ คนที่นี่จิตใจดีและงดงาม สุดยอด บรรยากาศสะพานมอญคนแบบแน่น มากเลย สุดๆทีนึงก่อนไม่ไหว สะพานบวก บรรยากาศ เช้าๆอากาศเย็นสบาย ถือว่า ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง ผมพา มา ผมจะออกหรือยังตอนนี้ กลอยเรา หมอกฟุ้งไม่เชียว ชิบเดินดีๆนะครับ ตกลงไปนี่จมอย่างเดียวนะครับผมจะบอกนะ เฮ้ย จุดนำบริการนักท่องเที่ยวทางน้ำนี่เลยคิดถึงพัทยาอยุธยาหรือเปล่าโอ้โหพระอาทิตย์ นี่ก็ถ่ายบรรยากาศสะพานมอญก่อน ไป ตอนนี้เรากำลังมารอ ทำบุญนะใส่บาตรนะครับตักบาตรนะครับ นี่เป็นเด็ก พื้นบ้านหนาวไหมหนูหนาวไหม หรือว่าหมด นี่เรากำลังรอถ่ายรูปกัน นี่หลวงพ่อนี่มาครับ นี่เป็นที่พักที่ ผมอยู่ ใหม่นะ โอ้ครับ พักกันที่นี่ว่าน้ำใจดีมาก นี่หมา อยู่นี่แหละ แท็กซี่แท็กซี่สุนัขแสนรู้ มันเป็นของพื้นบ้านสปาดัง ส่วนใหญ่จะเป็นอาหาร ตัวอย่างเมฟี่ ปากแห้งนะตอนนี้ อ้าวมาเที่ยวเหมือนกันเหรอครับ
ตักอะไรเนี่ย
ฝากอะไรครับ เมื่อคืนนอนไหน
เขาตักบัตรแล้ว
เนี่ยตามล่าหากาแฟสดแถวนี้โจ๊ก โจ๊กเปิดหม้อ คงเยอะอยู่มั่งกัง
โอ้ยรถเบนซ์ถอยมาแล้ว
ไปไหนเนี่ย ฮะ
คนนี้มันจะไหน
เมื่อวานไม่บอกเมื่อวานมันไม่ตอนเช้าไงคนตัว
แต่พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้พักเรามาแวะเที่ยวนะ
มาที่อื่นเนี่ย ตามหาร้านกาแฟสด แฟสดนี่ไงเจอแล้วแฟสด เดี๋ยวเราก็ทะลุไปนี่เลยพี่ เนี่ยเราทะลุไปนี่เอาดิ อเมริกาโน่
เฮ้ยพามาแล้ว
อันนี้นะครับ รอ
พักผ่อนนะ
คนเยอะมาก ได้ครับ รอ2 ชั่วโมง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวใส่บาตรทำมานะครับ